สวัสดีครับ พบกับช่องเฮียโมล้มโต๊ะ วันนี้เสาร์ที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เราเตรียมวิเคราะห์บอลทีเด็ดจัดเต็มมาให้ทุกท่าน สิบ คู่เต็งเก็งกำไร กับทางฟอเรสต์พบไบรตัน นิวคาสเซิลพบฟูแล่ม บอร์นมัธพบลิเวอร์พูล วูฟแฮมตันพบแอสตันวิลล่า แอตเลติโกมาดริดพบมายอร์กา เอสปันยอนพบเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิกพบโฮลสไตน์เคีย ไฮเดนไฮม์พบดอร์ทมุนด์ มอนซาพบเวโรนา อาตาลันตาพบโตริโน และอีกเช่นเคยครับ นอกเหนือจาก สิบ คู่ที่เราเตรียมมาให้ ถ้ายังไม่พอใจไม่หนำใจยังกดไม่มันมือทุกท่าน เรามีกลุ่มพูดคุยให้แนวทางแบบ วี ไอ พี แบบว่าจับมือกากันเลย มีทีเด็ดมากกว่านี้แน่นอนครับ มีกิจกรรมให้เล่นทุกวัน ของรางวัลคุ้มๆ สนใจก็แอดมาได้ครับ แอด สามสี่ห้า เอ็ม ยู ทางบ้านเขียวครับ รับประกันว่าคุ้มแน่นอน และวันนี้กิจกรรมทายผลสกอร์เป็นคู่ของวูฟแฮมตันพบแอสตันวิลล่า คู่นี้จบสกอร์ที่เท่าไหร่ทีมไหนยิงก่อนร่วมทายผลกันมาได้ สำหรับผู้ที่ทายถูก สิบ ท่านแรกรับทันทีเสื้อฟุตบอลทีมที่ท่านชื่นชอบ สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้ครับ ก่อนบอลคู่นี้จะเริ่มเตะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะคิกออฟเริ่มวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลย เริ่มกันที่คู่แรกครับ Nottingham Forest เปิดบ้านพบไบรตัน คู่นี้เตะเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง เจ้าบ้าน Forest ครับทีมอันดับ สาม ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ ห้า ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบสี่ คะแนน ส่วนทางทีมเยือนไบรตันครับ อันดับ เก้า ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ ห้า ตอนนี้มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดเป็นทาง Forest ชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอกัน สอง ครั้ง และทางไบรตันชนะ สอง ครั้งครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมครับ ค่อนข้างสูสีกันมาก เพราะทาง Forest เองก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางไบรตันเองก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ Forest เพิ่งจะบุกพ่ายให้กับทางบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อ ห้า ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกจากอิบราฮิมาซองกาเล่ที่ยังรักษาตัวอยู่ ส่วนทางด้านของคัลลัมฮัตสันอาจจะต้องรอฟิตจนถึงวินาทีสุดท้ายครับ คาดว่าฟอเรสต์จะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางมาเซล โอราไอนา นิโคลามิเลนโควิช มูริลโล นิโกวิลเลียม นิโคลัสโดมิงเกส แอเรียลแอนเดอร์สัน โชตาซิวา มอร์แกนกิฟไวท์ แอนโทนี อิรังกา แล้วก็คริสวูฟครับ ส่วนทางไบรตันเองก็เพิ่งจะเปิดลังพ่ายให้กับเอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อของอีแวนเฟอร์กูสัน เจมมินเนอร์ เฟดดี้คาร์ดิโอกู แมตต์วิฟเฟอร์ โซโลมอนมาส แจ็คฮิลเชลวูด อิกอร์ อิกอร์ฮูริโอ และเจสันสตีน ที่อยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งหมด คาดว่าไบรตันจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีทางบานแฟร์บูเกน โยเอลเฟลมัน แยนพอลฟานแฮกเกน ลูอิสดัง ตาลิกแลมเต คาร์ลอสบาเลบา ยาซินอายารี ยานกูบามินเต ชาวเปโดร คาโอรุมิโตมะ แล้วก็แดนนี่เวลเบกครับ เจ้าบ้านฟอเรสต์กับการแพ้ให้บอสมัตไปถึงศูนย์ประตูต่อห้า อาจจะบ่งบอกปัญหาหรือจุดอ่อนที่แท้จริงของพวกเขาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะส่วนใหญ่เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลแทบทั้งนั้น โดยเฉพาะช่วงท้ายครึ่งหลังที่พยายามจะแลกมากจนเกินไปทำให้เสียสมาธิในเกมรับ อย่างไรก็ดีครับแมตช์นี้ได้บู๊ในบ้านตัวเองเพื่อกู้ศรัทธากลับมาน่าจะทำได้ไม่ยาก เพราะผลงานก่อนหน้านี้จัดอยู่ในเกณฑ์เทพเอาเรื่อง ด้วยการเก็บชัยชนะ เจ็ด จาก แปด เกมลีกแบบไม่แพ้ใครมีเสมอเพียงหนึ่งครั้ง และผลิตสกอร์ทั้งสิ้นมากกว่า สิบเจ็ด ประตู ส่วนทีมเยือนอย่างไบรตันครับซึ่งล่าสุดเปิดรังพ่ายเอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากลูกจุดโทษ ก็อาจจะมองว่าไม่ได้แย่อะไรมากนัก และนัดนี้ก็มีทรงที่พอจะสู้ไหว แต่ด้วยเรทที่เปิดมาแบบว่าต้องเลือก ยังไงก็ยังเชื่อมั่นในระบบแท็กติกของทางเจ้าถิ่น ทำให้พวกเขามีแววกินนิ่มมากกว่า ผมเลือกวางฟอเรสต์น่าจะชนะ สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สองครับนิวคาสเซิลพบฟูแล่มเวลาสี่ทุ่มตรง มาดูทางตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลอันดับห้าของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ หก ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ทางฝั่งทีมเยือนครับฟูแล่มทีมอันดับสิบของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ หก ตอนนี้มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดเป็นทางนิวคาสเซิลครับเก็บชัยชนะไป สี่ และทางฟูแล่มชนะไป หนึ่ง ห้า นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับเป็นทางนิวคาสเซิลที่ค่อนข้างดูดีกว่านะครับกับการเก็บชัยชนะไป สี่ และแพ้มา หนึ่ง ครั้ง ส่วนทางฟูแล่มเองก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัดครับนิวคาสเซิลครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกจากทางจามานลาเซล คัลลัมวินสัน แล้วก็ฮาวิบานครับที่ยังไม่หายดียกเซต ในส่วนของทางนิกโป๊กครับ ตอนนี้กลับมานั่งมานั่งสำรองได้แล้ว คาดว่านิวคาสเซิลจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางมาตินดูบัฟกา ติโน ลิฟลาเมนโต ฟาเบียนซา แดนเบิร์ก ลูอิส ฮอล บรูโน่ กิมาไล ซานโด โตนารี โซเอลิตอน จาคอบ เมอร์ฟี่ อเล็กซานเดอร์ อิกซัส แล้วก็แอนโทนี กอร์ดอนครับ ฟูลแลมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะไร้เงาของแฮร์รินวินสัน มิดฟิลด์คนสำคัญที่บาดเจ็บเข้ามาแบบสดๆร้อนๆ สมทบกับพวกไรเนลสันและแคนดี้เตเต้ สองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีทั้งคู่ครับ คาดว่านัดนี้ฟูลแลมจะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางแบร์เลโน ติโมธีกัสตา โยอาคิมแอนเดอร์เซน แคลวินบาซี แอนโทนีโรบินสัน ซาซาลูคิส ซานเดอร์เบอร์เก้ อาดามาตาโอเล่ เอมิลสมิธโร อเล็กอีโวบี้ แล้วก็ลาอุนคิเมเนสครับ เกมนี้อยู่รองไม่ลงจริงๆครับ เมื่อเห็นฟอร์มของเจ้าบ้านอย่างนิวคาสเซิลที่คว้าชัยไป เจ็ด จาก แปด เกมท้ายในลีก และทำประตูไปรวมๆถึง ยี่สิบสอง ประตู และนัดนี้ได้บู๊ในบ้านครับ การันตีคุณภาพและความดุมากขึ้นเป็นเท่าตัวแน่นอน สอดคล้องกับทีมเยือนอย่างฟูลแลมครับ ที่ช่วงนี้กำลังออกทะเลแบบเต็มสูบ โดยการคว้าชัยเพียงหนเดียวตลอด ห้า เกมลีกที่ผ่านมา จะฝากความหวังให้แบ่งแต้มกลับออกมาในสภาพนี้ดูท่าจะไม่เกิดขึ้นง่ายๆครับ ซึ่งดูจากเรทกับภาพรวมทั้งสองฝ่ายยังไงก็ต้องต่อนิวคาสเซิลในเงื่อนไข ศูนย์จุดเจ็ดห้า สถานเดียวครับ คู่ที่สามครับ บอร์นมัธพบลิเวอร์พูลเวลาสี่ทุ่มตรง มาดูทางตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านบอร์นมัธทีมอันดับเจ็ดของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบ คะแนน ฝั่งทีมเยือนครับจ่าฝูงลิเวอร์พูลอันดับหนึ่งของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบหก เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ตอนนี้มีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาครับเป็นทางบอร์นมัธเก็บชัยชนะมา หนึ่ง และลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะไป สี่ ครับ ห้า นัดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมครับทางบอร์นมัธเก็บชัยชนะมา สี่ เสมอไป หนึ่ง ครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลชนะมา สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ครับบอร์นมัธเพิ่งจะเปิดรังไล่ยำฟอเรสต์ไปถึง ห้า ประตูต่อ ศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนจะไม่มีชื่อฮูริโอโซเล่ อีวานินซอน เอเนสอูนัน มาโกสเซเนซี่ เจมส์ฮิล ฮูเลียนอาราโฮ อเล็กซ์สกอต หลุยส์ซินิสเตล่า กับอดัมสมิธครับ นัดนี้คาดว่าบอร์นมัธจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเกป้า อาริซาบาลากา ลูอิสคุก อิลเลียนซาบันยี ดีนฮุยเซน มิสบลอสเคอร์เคส ไรอันคริสตี้ ไทเลอร์อดัม เดวิดบูค จัสตินไคเวิร์ต อองตวนเชมองโย แล้วก็ดังโก้ครับสำหรับลิเวอร์พูลครับ ความพร้อมของทีมก่อนลงเตะ ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกจากดิอาโกโชตา เคอร์ติสโจน และก็โจโกเมส ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัว นัดนี้ครับคาดว่าลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางอลิซงเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดแอนดรูโรเบอร์เซน ไรอันกาแฟนเบิร์ก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาร่า โดมินิกโซโบสไตร โคดี้กักโป แล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตครับ เกมนี้ส่อแววตึงเปี้ยกันทั้งคู่ครับ โดยเฉพาะทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลที่ค่อนข้างแบกรับความกดดันในพรีเมียร์ลีกพอสมควร แต่เลทเปิดมาแบบว่าต้องชนะเพื่อได้เฮเท่านั้นครับ แต่ความเป็นจริงแล้วคู่แข่งอย่างทางบอร์นมัธเองช่วงนี้ก็กำลังร้อนแรงมาก โดยการคว้าชัย สี่ จาก ห้า หนท้ายในทุกรายการแบบไม่แพ้ใคร แย่สุดมีเสมอแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็ทำประตูได้เกือบทุกนัดด้วย ยิ่งได้บู๊ในบ้านตัวเองแล้วด้วยพวกเขายิ่งไม่กลัวใครไปใหญ่ครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าลิเวอร์พูลตอนนี้จะทีมไหนก็พร้อมเจอได้หมด ถึงนัดล่าสุดจะแพ้ แต่ก็เพราะว่า rotation ไปเยอะพอสมควร เพื่อให้ตัวหลักๆได้พัก Head to Head คู่นี้ก็ยังคงเป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าเยอะครับ ผมแนะนำต่อลิเวอร์พูลในเงื่อนไข ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดีกว่า คู่ที่ สี่ ครับวูฟแฮมตันพบแอสตันวิลล่าเวลาเที่ยงคืนครึ่ง มาดูทางตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านวูฟแฮมตันทีมอันดับ สิบแปด ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สี่ เสมอ สี่ แพ้ สิบห้า ตอนนี้มีเพียง สิบหก แต้มเท่านั้น ทางฝั่งทีมเยือนครับแอสตันวิลล่าอันดับ แปด ของตาราง แข่งมาแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ หก ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดที่พบกันวูฟแฮมตันชนะไป หนึ่ง เสมอกันมา สอง และแอสตันวิลล่าชนะมา สอง ครับ ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมครับ ทางวูฟดูไม่ค่อยดีครับ กับการแพ้ไป สี่ และชนะเพียง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ส่วนทางแอสตันวิลล่าก็ถือว่ายังดีครับ กับการชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เจ้าบ้านวูฟแฮมตันครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนเริ่มฟาดแข้งจะหมดสิทธิ์ใช้บริการเชาโกเมสที่ติดโทษแบนรับใบเหลือง สอง ใบจากแมตช์ที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับซาซ่าคาไลซิส บูบากาตาโอเล่ เอนโซกอซาเลส เยสันมอสเกล่า และก็คาร์ลอสฟอร์ด เหล่าบรรดาตัวเจ็บซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าวูฟแฮมตันจะเปิดบ้านในระบบ สาม สี่ สาม โดยมีทางโซเซซา เอ็มมานูเอล อักบาดู ซานติอาโก บูเอโน โตติโกเมส เนลสันเซเมโด อังเดรตินดาเต้ โทมัส ดอย รายานไอนูรี ปาโบซาลาเซีย ปาโบซาลาเบีย ฮาวานฮิซาน แล้วก็มาเทอุสคุนยาครับ ส่วนทางแอสตันวิลล่าครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึก จะไร้เงาแมทธิวแครส ไทโรนมิง ปาอูตอเลส รอนบาคลี และอามาดูโอนาน่าเหล่าบรรดาตัวเจ็บที่กำลังรักษาตัวอยู่ คาดว่าแอสตันวิลล่าจะมาในระบบ สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง โดยมีทางเอมิเลียโน มาติเนส เอียนมัสเซน เอสลีคอนซา บูบาก้ากามาล่า ลูก้าดีน ยูรี่ตีเดอมอง จอห์นแม็กกิน เรออนไบลี่ มอร์แกนโรเจอร์ ดอนเยลมาเลน และโอลี่วัสกินครับ เจ้าบ้านวูฟอาการหนักเกินกว่าที่จะพึ่งพาได้ตอนนี้ครับ หลังแพ้รวด สี่ เกมติดในลีก และโดนทะลวงแนวรับยับเยินไปมากกว่า สิบ ประตู และมีถึง สาม นัดครับที่ยิงใครไม่ได้เลยสักลูกเดียว บอกเลยว่าช่วงนี้ดวงแตกฟอร์มตกอย่างแท้จริง นอกจากนี้การเสียเชาโกเมส ยอดแข้งคนสำคัญที่ติดโทษแบน และเยอร์เกนสตาร์ลาเซนที่เจ็บเข้ามาอีก ยิ่งทำให้พวกเขาอาการหนักกว่าเดิม ขณะเดียวกันทีมเยือนแอสตันวิลล่าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเซลติกไป สี่ ประตูต่อ สอง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแบบหมาดๆ นอกจากนี้ผลงานในลีกไม่ถึงกับแย่จนเสียความมั่นใจอะไรขนาดนั้น มองแล้วเกมนี้น่าจะปิดจ็อบเก็บ สาม คะแนนกลับออกไปแบบไม่ยากเย็น แนะนำอยู่ต่อแอสตันวิลล่าในเงื่อนไข ศูนย์จุดสองห้า รอรับทรัพย์ครับ คู่ที่ ห้า ครับแอตเลติโกมาดริดพบมายอร์กาคู่นี้เตะตอนเที่ยงคืนครึ่ง มาดูตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดทีมอันดับ สอง ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สอง ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน ส่วนฝั่งทีมเยือนมายอร์กาครับ อันดับ หก ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ เก้า ตอนนี้มีอยู่ สามสิบ คะแนนครับ Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดเป็นทางแอตเลติโกมาดริดที่ดูดีกว่านะครับ กับการชนะมา สี่ ครั้ง ส่วนทางมายอร์กาชนะไป หนึ่ง ครั้ง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมครับ ก็ยังเป็นทางแอตเลติโกมาดริดที่ที่ดูดีกว่าครับ กับการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางมายอร์กาชนะเพียง หนึ่ง ครับ และแพ้ไป สี่ นัด เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดยังไม่สามารถใช้งานคาร์บินกาลัน แบ็กซ้ายตัวหลักที่เกิดอาการบาดเจ็บ รวมถึงกองกลางอย่างโดริโกเดอปอนที่ติดโทษแบนได้ นอกนั้นส่งชุดใหญ่ลงสนามคาดว่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีทางยานโอนบรัส มาโกส ยอเลเต้ โรบิน เลอนอร์มาน ทางมายอร์กาก็ยังไม่สามารถใช้งานมานูเอล มอราเนส กองกลางตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บ รวมถึงออสการ์ มากาเลส ก็จะติดโทษแบน หลังจากโดนไล่ออกระหว่างเกมที่พ่ายกับเบติสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง จึงส่งผลให้อันโตนิโอ ซานเซสลงมาเล่น ลงมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับซามูคอสตาที่เหลือใช้งานนักเตะชุดเดิม คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยโดมินิก กรีฟ ปาโบ มาเฟโอ อันโตนิโอ ลาอิโย โกเปเต้ โยฮัน โมคิก้า อันโตนิโอ ซานเซส ซามูคอสตา โรเบิร์ต นาบาโล ดานี่โรดิเกส ซากิดาเด และไคลาลินครับแอตเลติโกมาดริดต้องพยายามเร่งเครื่องกลับมาครับ เพราะว่าเริ่มเจอเรอัลมาดริดทิ้งห่างไปถึง สี่ แต้ม แถมผลงานก็เริ่มแผ่วได้เพียงแต้มเดียวในรอบ สอง แมตช์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสถิติในบ้านตาหมีไว้ใจได้ครับ เพราะหากไม่นับเกมเจ๊ากับบียาเรอัลหนึ่งประตูต่อหนึ่งในแมตช์ล่าสุด ปรากฏว่าเก็บปรากฏว่า หก เกมก่อนหน้าเข้าวินได้หมด นับตั้งแต่เปิดซีซั่นมา สิบเอ็ด นัด นอกจากนั้นแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือมายอร์กาได้ตลอด สี่ หนหลังที่พบกันในทุกสังเวียน ซึ่งว่าตามฟอร์มการเล่นและสถานการณ์เลือกวางบอลต่อในเงื่อนไข หนึ่งจุดสองห้า อยู่บอลต่อสบายใจกว่าครับ คู่ที่ หก ครับ เอสปันยอนพบเรอัลมาดริดเวลาเที่ยงคืนครึ่งมาดูทางตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านเอสปันยอนทีมอันดับ สิบแปด ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ สิบเอ็ด ตอนนี้มีเพียง ยี่สิบ คะแนนเท่านั้น ส่วนฝั่งทีมเยือนครับ เรอัลมาดริดทีมอันดับหนึ่งของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบเก้า คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดทางเอสปันยอนเก็บชัยชนะไป หนึ่ง แล้วก็เรอัลมาดริดชนะไป สี่ ครับ ห้า นัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับ เอสปันยอนดูไม่ค่อยดีครับกับการชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ไป หนึ่งส่วนทางเรอัลมาดริดนั้นฟอร์มดูดีมากๆ ห้า นัดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะได้ทั้ง ห้า นัดครับ เอสปันยอนเจอตัวเจ็บเพิ่มเข้ามา หนึ่งรายก็คือไบอันโอลิบัน แบ็คขวาตัวหลักซึ่งบาดเจ็บจนถูกเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีที่ สิบเจ็ด ระหว่างนัดเสมอเซบีย่า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง รวมถึงโคเซ่กาเกล่ากับปาโบลามอน ก็ยังไม่มีใครฟิตกลับมา คาดว่านัดนี้จะเปิดบ้านในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีทางโคอันกาเซีย โอมาน เอลฮิลารี มารัส กุมบุลล่า เรอันโด กาเบล่า คาร์ลอส โรเมโร คอนเฟกาเลลาส ปอโลซาโน อเล็กซ์คา อันบาโล เตโคโล โรเบโต เฟอร์นันเดส และคาบีปูเอโดครับ ส่วนทางมาดริดยังไม่สามารถใช้งาน เอแดมิลิเตา ดานี่คาบาคาน และเอดูอาโด คามาวิงกาที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม แต่ข่าวดีคือการพ้นโทษแบนกลับมาของวินิซิอุส จูเนียร์ สตาร์ตัวเก่งที่พ้นโทษแบนจากเกมยุโรปที่เหลือพร้อมลงสนาม แต่ก็อาจจะมีปรับทับบางจุดบ้างครับ คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางติโบกูตัว ลูคัสบาสเกต ราอูลอาเซนซิโอ อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ แฟกองแมนดี้ เฟเดริโก บัตเบเด ดานี่เซบายอส จูดเบลลิงแฮม วินิซิอุส จูเนียร์ แล้วก็คิลเลียม เอ็นบัปเบ้ครับ มาดริดฟอร์มเข้าฝักต่อเนื่องครับ หลังจากกวาดชัยชนะติดต่อกันมา ห้า นัดทุกรายการ และชนะ สาม จาก สี่ ทริปล่าสุดในลาลิก้า ความมั่นใจก่อนมาเยือนสูงลิ่วครับ แต่ก็มีคำถามเรื่องสภาพร่างกาย เพราะต้องลงเตะกันถึง หก แมตช์ในรอบ สิบห้า วัน จึงไม่รู้ว่าจะไปช็อตเอาตอนไหน และเอสปันยอนเจ้าบ้านงานนี้ต้องสู้แบบหลังพิงฝาเพื่อขยับหนีโซนตกชั้นให้ได้ แต่ก็น่าจะสู้ได้ยากครับ เพราะว่าขุมกำลังเทคนิคต่างๆ รวมถึง Head to Head คู่นี้ สี่ เกมหลังที่เจอกัน มาดริดก็ชนะห่างมากกว่าถึง สอง ลูก คู่นี้แนะนำไปทีมต่ออย่างเรอัลมาดริดในเงื่อนไข หนึ่งจุดห้า ดีกว่าครับ คู่ที่ เจ็ด ครับ บาเยิร์นมิวนิกพบโฮสไตน์เคีย เวลา สามทุ่มครึ่ง มาดูทางตารางคะแนนครับ เจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกทีมอันดับหนึ่งของตารางแข่งมาแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบแปด คะแนน ทางฝั่งทีมเยือนโฮสไตน์เคียครับ อันดับ สิบเจ็ด ของตารางแข่งมาแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ สิบสาม ตอนนี้มีอยู่เพียง สิบสอง คะแนนเท่านั้น Head to Head คู่นี้ครับ เคยพบกันมาแล้ว สอง ครั้งนะครับ เป็นทางบาเยิร์นชนะมา หนึ่ง แล้วก็โฮสไตน์เคียชนะมา หนึ่ง ครั้ง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมครับ ทางบาเยิร์นมิวนิกชนะมา สี่ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง ส่วนทางโฮสไตน์เคียครับชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง ครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งคว้าชัยในแชมเปี้ยนลีกพร้อมกับผ่านเข้ารอบไปเพย์ออฟต่อไป ส่วนในลีกยังยืนหนึ่งด้วยการเป็นจ่าฝูงสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามจะไม่มีชื่อของทางเลออนโกเรตกากองกลางตัวรับที่เจ็บต้นขาจากเกมลีกนัดล่าสุด ซึ่งไม่พร้อมช่วยทีมแน่นอนแล้วครับ แต่ข่าวดีก็คือคอลาดไมเนอร์แบ็คขวาพ้นโทษแบนกลับมา ส่งผลให้โยซัวคิมมิกที่นัดล่าสุดลงไปเล่นเป็นแบ็คจำเป็นจะต้องกลับมาคุมแดนกลางอีกครั้ง ขนาดเกมรุกไม่ต้องสืบก็รู้ครับว่าแฮร์รี่เคนดาวซันโวของลีกจะรับหน้าที่จบสกอร์ตามเคย คาดว่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางมาดูเอลนอยเออร์ คอนราดไลเมอร์ ไดโยอุปาเมกาโน คิมมินแจ ราฟาเอลเกเรโล อเล็กซานดาพาโลวิก โยชัวคิมมิก เลรอยซาเน่ ยามานมูเซล่า เซิร์สนาบี้ แล้วก็แฮร์รี่เคน ส่วนทางโฮสไตน์เคียครับ ผลงานยังคงสมราคา กับทีมที่ยังต้องดิ้นรนหนีตายเช่นเคย แถมก่อนออกไปเยือนวันนี้จะอดใช้งาน นิโคไลเลมเบิร์ก กองกลางที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้า แต่ดีหน่อยครับ เลวิสโฮบบี้ มิดฟิลด์อีกรายพ้นโทษแบนกลับมา พร้อมทดแทนตำแหน่งที่หายไปในทันที คาดว่าเกมนี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยมีทางทิมอนไวเนอร์ ทิโมเบเกอร์ ดาวิดเซก มาโกโคเมนดา ลาเซ่ โรเซนบูม เลวิสโฮบบี้ มักนุสคานุสเซน อามินจิโกวิส ฟินโพทาน ฟิลฮาเลส แล้วก็สตีเฟนครับ ต้องบอกว่าโฮสไตน์เคียตกเป็นรองในทุกๆด้านจริงๆครับ และการออกไปเยือนวันนี้ก็รอแพ้ล่วงหน้าได้เลย แต่จุดที่ผมเอาใจช่วยให้พวกเขาก็คือการลงเล่นแบบถวายหัว ที่จะลุ้นหนีจากโซนตกชั้นให้ได้ แม้ในเกมที่แพ้แต่พวกเขาก็ยังสามารถมีสกอร์ฝากอยู่ได้เสมอ เรียกได้ว่าเป็นทีมที่สู้ขาดใจดิ้นเลยครับ ประจวบเหมาะกับบาเยิร์นโปรแกรมช่วงนี้เยอะมากครับ ทำให้เกมรุกมี drop ลงไปบ้าง จริงอยู่ที่ว่านัดนี้รอเปิดบ้านเข้าวินสถานเดียว แต่คงไม่ยิงขาดเกินระดับ สามถึงสี่ เมตรแน่นอนครับ แนะนำไปลองโฮสไตน์เคียนในเงื่อนไข สามจุดสองห้า ดีกว่าครับ คู่ที่ แปด ไฮเดนไฮม์พบดอร์ทมุนด์เวลา สามทุ่มครึ่งครับ ไฮเดนไฮม์ทีมอันดับ สิบหก ของตารางแข่งมาแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สี่ เสมอ สอง แพ้ สิบสาม ตอนนี้มีอยู่เพียง สิบสี่ คะแนนเท่านั้น ส่วนฝั่งทีมเยือนดอร์ทมุนด์ครับ อันดับ สิบเอ็ด ของตารางแข่งมาแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ พบกันมาแล้ว สี่ ครั้ง ทัพทางดอร์ทมุนด์ชนะไป สอง แล้วก็เสมอกันมา สอง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมครับ อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะไปทางแย่กันทั้ง สอง ทีมนะครับ ไฮเฟนไฮม์ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไปถึง สาม ส่วนทางดอร์ทมุนด์ก็ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม เช่นเดียวกันครับ ไฮเดนไฮม์ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแกว่งนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นตัวดีดออกจากโซนตกชั้นให้ได้ อย่างไรก็ตามสภาพทีมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ หลังล่าสุดเพิ่งได้ตัวโยนาสโฟเรนบัคแบ็กซ้ายที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาทวงตำแหน่งตัวจริงได้อีกครั้ง ด้านการจัดทัพอาจจะมีการปรับเล็กน้อยครับด้วยการกลับมาใส่ชื่อของมาวินเพียริงเกอร์ตัวรุกคนสำคัญที่นำเป็นดาวซันโวของทีมไฮเดนไฮม์น่าจะเปิดบ้านในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีทางเควินมุตเลอร์ โอมานตาโอเล่ พาทริกไมกา เมเดดิกคิมเบอร์ โยนาสโฟเลนบัก ลูคาแคเบอร์ ยานชอปเนอร์ พอลวาเนอร์ มาวินเพียริงเกอร์ ฟานคลาสสิก แล้วก็บูดูครับ ฝั่งทีมเยือนครับเริ่มกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งสำหรับเสือเหลืองด้วยการไม่แพ้ใครมาสองนัดซ้อน แถมล่าสุดมีการคอนเฟิร์มแล้วครับนิโก้โควัตเทรนเนอร์วัย ห้าสิบสาม ปีจะเข้ามาคุมบังเหียนแต่ยังไม่ใช่ในนัดนี้นะครับ เท่ากับเกมนี้ทิปไปเยือนไมค์ทุนเบิร์กจะยังได้ขัดตาทัพเป็นเกมสุดท้าย พร้อมกับพ่วงข่าวร้ายเพราะว่าจะไม่มีชื่อของนิโก้ชล็อกบัตเตอร์ นิโก้ชล็อตเตอร์เบกกองหลังที่ติดโทษแบน และเฟลิกเอ็นเมซา มิดฟิลด์ที่บาดเจ็บเข่าจากเกมนัดลีกที่ผ่านมาล่าสุดทำให้ทั้งคู่ชวดลงสนามครับ คาดการว่าดอร์ทมุนด์จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำโดยเกกอร์โคเบล ยูเลียนไลเออร์สัน วันเดมาอันตอน เอมเรชาน รามี่เบนเซไบนี บาสการโกลัส มาเซลซานบิสเซอร์ คาริมอเดเยมี ยูเลียนบัน เจมี่ไบโน และเชลูกีลาซี่ครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นเลยครับว่าดอร์ทมุนด์กลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง ยิ่งล่าสุดมีข่าวว่าพวกเขาเพิ่งได้เฮดโค้ชคนใหม่เข้ามา ยิ่งทำให้เกมนี้นักเตะแต่ละรายจำเป็นต้องโชว์ฟอร์มแจ่มออกมาให้ได้แล้วครับ อีกอย่างคู่แข่งในวันนี้คือไฮเดนไฮม์ทีมอันดับ สิบหก ของตารางที่อยู่ในช่วงกำลังดิ้นรนหนีตายแบบเต็มตัว ไม่แปลกใจเลยที่ช่วงหลังยิ่งเล่นยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆซ้ำร้ายวันนี้ต้องรับมือคู่แข่งที่เริ่มกลับมามั่นอกมั่นใจอีกครั้ง มองดูแล้วมีโอกาสคาบ้านสูงเลยทีเดียว คู่นี้ผมแนะนำต่อดอร์ทมุนด์ในเงื่อนไข ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่ เก้า ครับ มอนซ่าพบเวโรนาเวลา สามทุ่มตรง เจ้าบ้านมอนซ่าครับทีมอันดับ ยี่สิบ ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ สอง เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสาม ตอนนี้มีเพียง สิบสาม แต้มเท่านั้น ส่วนทางเวโรนาครับอันดับ สิบเจ็ด ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบสี่ ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ ห้า นัดล่าสุดเป็นทางมอนซ่าครับชนะไป สาม แล้วก็เสมอกันมา สอง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับทางมอนซ่าดูไม่ดีครับกับการเก็บชัยชนะได้ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สี่ ส่วนทางเวโรนาก็อาจจะดูดีกว่านิดเดียวครับเพราะว่าชนะมา หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เจ้าบ้านมอนซ่าผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้แค่เพียงเกมเดียวเท่านั้นครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมเกมนี้จะเสียอเล็กซานโดรเบียโคที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบพอดีขณะที่ตัวเจ็บยังคงเป็นหน้าเดิมๆครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีทางสเตฟานโน ตูลานติ เปโดเปเรล่า ดานิโล ดัมโบซิโอ อามันโด อิสโต อันเดียคาโบนี ปาทริกชูเรีย ชองดานิเอล อักปา คาสเปอร์ อูบานสกี้ จอห์นจอส คีเลียน คูโปลอส จานลูก้า คาปารี และดานิเอล มันดินีครับ ทางฝั่งทีมเยือนเวโรนาผลงานในลีกก็ย่ำแย่เช่นเดียวกันครับ ไม่ชนะมาสี่นัดติดต่อกันแล้ว ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะได้พาเวล ดาวิโดวิชกลับมาจากโทษแบน แต่ในรายของออเดียดูด้ายังติดโทษแบนตามเดิม ขณะที่ตัวเจ็บนอกเหนือจากหน้าเดิมๆแล้วยังเสียกองหน้าอย่างแคสเปอร์แทงสแตทเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งราย ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยมีทางลอเรนโซ พาเวล ดาวิโดวิช ดิเอโก คอปโปล่า ดานิเอเล่ กิลาลี แจ็คสัน ซัชชัว เรดา เบลายาน ชูสแชดา ดาโก ราโชวิช โทมัส ชุสลอฟ ดานิเอล มอสเกล่า แล้วก็อามินซาครับ คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของ สอง ทีมที่มีผลงานย่ำแย่และอยู่ในโซนท้ายตารางด้วยกันทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านมอนซาผลงานในรัง ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้น และตอนนี้ก็จมอยู่บ๊วยตาราง ขณะที่ทีมเยือนเวโรนาผลงานนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด โดยเรทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอปอแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองดีกว่าครับ เพราะมองว่าทั้งคู่แย่พอๆกัน เกมวันนี้น่าจะสูสีกันอย่างแน่นอน ต่างฝ่ายต่างต้องการคะแนนเพื่อดิ้นรนหนีโซนตกชั้นให้ได้ เกมนี้ผมเลยมองว่าโอกาสจบเจ๊าสูงมากๆ ดังนั้นอยู่รองเวโรนาดีกว่าครับ คู่ที่ สิบ ครับ อาตาลันตาพบโตริโน คู่นี้แข่งเวลาเที่ยงคืนตรง เจ้าบ้านอาตาลันตาทีมอันดับ สาม ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ สี่ ตอนนี้มีอยู่ สี่สิบหก คะแนน ฝั่งทีมเยือนโตริโนครับ อันดับ สิบ ของตารางแข่งมาแล้ว ยี่สิบสอง นัด ชนะ หก เสมอ แปด แพ้ แปด ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน Head to Head คู่นี้ครับ เป็นทางอาตาลันตาที่ค่อนข้างจะดูดีกว่านิดหน่อยนะครับ เขาว่าชนะมา สาม ครั้ง ส่วนโตริโนชนะมา สอง ครั้ง ห้า นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมนะครับ ทางอาตาลันตาชนะมา สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง ส่วนทางโตริโนครับชนะมา หนึ่ง และเสมอไป สี่ เจ้าถิ่นอาตาลันตาผลงานในช่วงหลังสะดุดเจ้าคู่แข่งมา สาม นัดติดต่อกัน ส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้จะได้กองหลังอย่างเซอัตโคลาซินัสพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ขณะที่ตัวเจ็บก็มีแต่หน้าเดิมๆ และเกมนี้ยังต้องรอเช็คความฟิตของอเดโมล่าลุกแมนกับจอสโจสกัตวินนี่ก่อนเกมอีก สองรายด้วย ทางด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำโดยมาโก้คาเนลเซคี ราฟาเอลโตรอย อิกซัสไฮ เบลัสชิมซิตี้ ฮวนกวาลาโด มาเทนเดรูน เอเดซอน มาเตโอรุเจรี ชานเดอร์แคเตเลเล่ มาเตโอเตเลกี้ และนิโคโลซานิโอโลครับ ทางฝั่งของทีมเยือนทัพกระทิงหินโตริโน ผลงานในลีก ห้า นัดหลังพวกเขายังไม่แพ้ใครมาก็จริงแต่ก็เสมอไปถึง สี่ นัดครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ตัวเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมๆทั้งหมด แต่ข่าวดีคือจะได้อาลีเดมเบเล่พ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีทางวานย่ามิลินโควิช เซบาสเตียนวาลูเควิช กิเยโนมารินปาน ซาอุนโคโค บอนนาโซซา ซามูเอเล่ลิซซี่ กวินดัสกิเนติส วาเลนติโนลาซาโล นิโคลาสวานซิส ยานคาราโม และเชอดัมครับ เจ้าบ้านอาตาลันตาพวกเขามีผลงานช่วงหลังที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะ ห้า เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้แค่เกมเดียวเท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนโตริโนผลงานนอกบ้านแพ้น้อย แต่ก็ติดเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ โดยเรทเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อ หนึ่งจุดสองห้า แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ โดยมองว่าอาตาลันตาน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ในเกมนี้ อย่างไรก็ตามน่าจะชนะแค่เฉือนเท่านั้น เนื่องจากอาตาลันตาเพิ่งลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกไปหมาดๆสภาพความฟิตย่อมเป็นรองทีมเยือน บวกกับโตริโนเล่นเหนียวแน่นติดเสมอเป็นส่วนใหญ่ แมตช์นี้เลยมองว่าอยู่รองโตริโนในเงื่อนไข หนึ่งจุดสองห้า ดีกว่าครับ มีโอกาสเทรับทรัพย์มากกว่า และนี่คือทั้งหมด สิบ คู่จัดเต็มที่เราเตรียมมาให้กับทุกท่านในวันนี้ครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้ครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันอีกครั้ง คู่ระหว่างฟอเรสต์กับไบรตันครับ ผมไปต่อฟอเรสต์ คู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับฟูลแลมครับ ผมเลือกต่อนิวคาสเซิล บอร์นมัธกับลิเวอร์พูลครับ ผมไปต่อลิเวอร์พูล วูฟแฮมตันกับแอสตันวิลล่าไปต่อแอสตันวิลล่าครับ แอตเลติโกมาดริดกับมายอร์กาไปต่อแอตเลติโกมาดริดครับ เอสปันยอนกับเรอัลมาดริดผมไปต่อเรอัลมาดริดครับ บาเยิร์นมิวนิกกับโฮสไตเคียครับ ผมไปลองโฮสไตเคีย ไฮเดนไฮม์กับดอร์ทมุนด์ครับ ผมเลือกต่อดอร์ทมุนด์ มอนซากับเวโรนาครับ ผมไปลองเวโรนา และคู่สุดท้ายครับอาตาลันตากับโตริโนผมไปลองโตริโนครับ และสำหรับท่านที่คิดว่ายังไม่หนำใจนะครับ ยังอยากได้เพิ่มเติมทักมาสอบถามเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กับเราได้ครับ กิจกรรมแน่นๆของรางวัลจัดหนัก ผมรับประกันว่าคุ้มแน่นอน ก่อนจากกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบข้อมูล อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม ร่วมพูดคุยเชียร์ทีมที่ท่านชอบได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน แล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณครับ